เวลาเราทำงานนำเสนอเนาะมันสามารถทำ transition ทำ animation ทำอะไรให้มันลูกเล่นน่ะที่น่าสนใจใช่ไหมคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นงานนำเสนอของเรานะ เราอยากจะเพิ่มคลิกที่อันแรกก่อนแล้วกันเนาะ เราอยากจะเพิ่มลูกเล่นนะคะ พอเราคลิกปุ๊บเขาจะมีตรงนี้ให้เราเลือกเคลื่อนไหวเห็นไหมคะอ่าเรามาชี้ดูนะ อันนี้เหมือนเป็นแอนิเมชันเนาะ พอเราคลิกที่อันแรกนะอ่าเราก็มาเลือกที่ป๊อปตรงนี้นะ เคลื่อนไหวปุ๊บ เห็นไหม มันจะมีรายการให้เราเลือกค่ะว่าภาพเคลื่อนไหวของเพจเนี่ยจะเอาเป็นแบบไหนเห็นไหมคะ สามารถเลื่อนดูได้แล้วก็เลือกปุ๊บคลิกนะ ตามที่เราต้องการนะอ่าอันนี้มันเลื่อนมาแบบนี้โอเคไหม แบบนี้ดีไหม แล้วแต่เลยนะคะ เคลื่อนไหวเนี่ยมีสองกรณีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ค่ะ มันง่ายๆนะ เนี่ยอยากให้มันแบบนี้ไหม ใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูเนาะ อันนี้เป็นเหมือนแอนิเมชันการเคลื่อนไหวนะ เมื่อเข้าตอนที่เข้ามาให้ยังไง อันนี้คือเป็นการเลือกทั้งหมดทั้งทั้งแผ่นเลยนะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราอยากจะเลือกแค่แผ่นเดียวอะไรเงี้ยค่ะ สมมุติเนาะเราอยากจะเอาภาพมาวางนะ แบบว่าอ่าตรงว่าอันนี้เป็นองค์ประกอบแล้วเราเลือกมาตรงส่วนของภาพอ่าสมมติว่าเราเลือกภาพเนาะอ่าเลื่อนดูนะคะ เลื่อนมาดูข้างล่าง มีทั้งภาพทั้งเสียงเห็นไหมคะอ่าสมมติว่าอันนี้เป็นภาพอ่าตรุษจีนอ่ะสมมติว่าเราคลิกตรุษจีนนี้ปั๊บอันนี้ใช่ไหมคะอ่าสมมติว่าเป็นรูปอย่างนี้นะเนี่ยเราอยากจะให้ทำเฉพาะ object ไหนสมมุตินะว่าเราเลือก object นี้เราอยากจะให้ทำเฉพาะ object นี้เราก็คลิกอันนี้แล้วก็มาเลือกการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะอ่าการเคลื่อนไหวนะอ่าอันนี้การเคลื่อนไหว อันนี้สามารถสร้างเป็นแอนิเมชันได้ด้วยนะคะ สามารถสร้างเป็นแอนิเมชันยกตัวอย่างเช่นนะ เราขอเพิ่มหน้าว่างๆอีกสักหน้าหนึ่งเนาะอ่ะสมมติว่าหน้าตรงนี้นะอ่ะตรงไหนก็ได้ค่ะ เพิ่มหน้าว่างๆ เราสามารถทำเป็นแอนิเมชันได้อ่ะสมมติว่าคลิกตรงนี้ปุ๊บนะ เราอยากจะค้นหาอ่าที่เป็นภาพเมื่อสักครู่อ่าเมื่อสักครู่เนาะก่อนที่จะเอาภาพเดี๋ยวขอไปค้นเอา background มาสักอันนึง สมมติว่ามาที่ดีไซน์นะคะอ่ามาที่ดีไซน์แล้วก็มาค้นหา background เป็นอ่ะเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสีเขียวอย่างนี้นะคะ เป็นธรรมชาติสีเขียวประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วเราก็เลือก background มาสักอันหนึ่งจะว่าเป็นอ่าเป็นประมาณไหนดี ลองค้นดูอ่ะสมมติว่าเป็นอันนี้เอาหน้าเดียวนะ คลิกอันนี้แล้วก็เอาแค่ขอแค่หน้าเดียวปุ๊บอ่าอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ เป็นช้างสมมติเนาะอ่าอันนี้ อ่ะ ย่อให้มันเล็กๆ เราย่ออย่างนี้ได้นะคะ ย่อเล็กๆได้อ่ะ สมมุติว่าเมื่อสักครู่เราอยากได้รูปช้างอ่ะสมมุตินะ เรามาที่องค์ประกอบเนาะมาที่องค์ประกอบ แล้วเราอยากจะค้นหาเมื่อสักครู่เราได้ภาพอันนี้ใช่ไหมเราค้นหาคำว่าช้างแล้วกันเนาะอ่ะค้นหาคำว่าช้าง อ่าแล้วกด enter ค้นหารูปช้างอ่าเจอรูปช้างแล้วสมมติว่าเราอยากจะเอาช้างมาแบบให้มันเป็นแอนิเมชันให้มันเป็นแบบเอ่อทำสื่อการสอน ถ้าอาจารย์เขาทำสื่อการสอนเราจะทำเป็นรูปช้างแบบเคลื่อนไหวได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำเหมือนกับเมื่อสักครู่ค่ะ ที่ว่าเป็นแอนิเมชันที่เขามีเป็นสำเร็จรูปให้เราใช่ไหมแต่สมมติว่าอันนี้เราอยากจะเลือกสักตัวหนึ่งช้างตัวไหนดีอ่ะสมมติว่าช้างตัวนี้คลิกปุ๊บอ่า คลิกปุ๊บอ่าตัวนี้น่ารักดีปุ๊บพอเลือกช้างอ่าเราก็เลือกตรงนี้นะอ่าสมมติว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เลือกกระต่ายเลือก อ่าสิงโตอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเผื่อเราคลิกตรงนี้นะเราคลิกปุ๊บอ่าเอาช้างมาไว้ตรงนี้สมมุตินะคะ อ่ะ แล้วก็มาคลิกการเคลื่อนไหวเรามาดูนะอ่ะอันดับแรกหนึ่งคลิกที่ Object ที่เราเลือกมาแล้วเราไปเลือกที่การเคลื่อนไหว อ่ะเราสามารถที่จะสร้างเป็นแอนิเมชันตรงนี้ได้นะที่ตัวผึ้งตรงนี้นะเราคลิกแอนิเมชันตรงผึ้งเลยนะคะอ่ะหรือจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือแต่นี้ถ้าจะสร้างองค์ประกอบนะมาเราคลิกที่รูปผึ้งตรงนี้นะคะ อ่าเขาบอกว่านี่นะเราสามารถที่จะลากตรงนี้นะที่ช้างเนี่ยให้มันหมุนไปเหมือนผึ้งแบบนี้ค่ะเราสามารถที่จะให้มันกระโดดสมมติว่าอย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สามให้มันอย่างนี้ก็ปื๊ดหยุดมาอย่างนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมคะมันสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าทำให้มันเป็นแอนิเมชันแบบนี้ได้นะสามารถกำหนดเองอะค่ะแล้วก็อาจจะให้มันแบบถ้าเป็นเหมือนต้นฉบับคืออันนี้นะให้กระโดดกระโดดอย่างนี้นะคะแต่ถ้าให้มันเรียบๆให้มัน smooth นิดนึงเราก็สามารถที่จะเลือกให้มัน smooth เรียบๆอย่างเงี้ยนะหรือว่าให้มันคงที่อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะ ปรับให้ object ที่เราเลือกมาเนี่ยค่ะ ให้มัน smooth ให้มันคงที่กระโดดพร้อมๆอะไรเงี้ยนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ถ้าเราทำเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะเราสามารถลบ part ไอ้ที่เราไม่ต้องการอันนี้เราสามารถลบแล้วทำใหม่ได้นะแต่ถ้าเผื่อเราเอาพอใจแล้วแบบนี้แหละว่าเดี๋ยวเราจะไปทำวิดีโอเนาะมันไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็เลือกเสร็จสิ้นตรงนี้ค่ะอ่าแล้วเราก็ลอง present ดูสิคะ present ดูเนาะอ่าดูแบบเต็มจอคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะ present ตรงนี้ก็ได้อ่ะดูแบบเต็มจอนิดนึงจะดูตรงนี้หรือ present ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเราก็สามารถที่จะเอาเป็นแบบทำเป็นแอนิเมชันเป็นอะไรเงี้ยได้ เนาะ แต่บางอันมันจะทำได้ใน Pro นะคะอย่างเช่น หลายอย่างเนาะที่ทำใน Pro แต่ว่าในฟรีเนี้ยทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ อ่า โอเคไหม ได้ไหมคะ ได้ไหม อีกสักรอบไหม